3 นาทีเรียนรู้การหา inverse function เศษส่วนทำอย่างไรมาดูกัน มาดูเรื่องฟังก์ชันเศษส่วนแบบนี้บ้างนะครับทำอย่างไรเวลาจะหา inverse นะครับ inverse function มันก็คือการเปลี่ยนอะไรครับ มี2 step ด้วยกันก็คือเปลี่ยน y ให้เป็น x เปลี่ยน x ให้เป็น y ฟังก์ชัน fx สมมุติว่ามันเป็นตัวแปร y นะครับ y นะ อันนี้ x นะ เปลี่ยน y เป็น x นะครับ นี่ step แรก เปลี่ยน x ให้เป็น y ลบ2เปลี่ยน x เป็น y ลบ3 step ที่ 2 หาค่าของ y ออกมาว่ามีค่าเท่าไหร่ ค่าของ y นะครับ ถ้าเป็นเศษส่วนเนี่ยคูณไขว้นะครับ เอา x มาคูณกับ y ลบ3ซะนะ ได้ y ลบ2นี้กระจาย x เข้าไปนะครับ ได้ x y ได้ x คูณ3ได้ 3x เท่ากับ y ลบ2เสร็จปุ๊บหาค่า y นะฮะ ตัวไหนที่มีตัวแปร y ให้อยู่ฝั่งซ้ายเนี่ยมี x y x y อยู่ฝั่งซ้ายนะ ย้าย y ตัวนี้ไปลบนะจากบวกย้ายไปลบนะ ตัวนี้ก็ลบ 3x ย้ายไปจากลบย้ายไปบวกนะ แล้วก็ลบ 2 ดึงตัวร่วมของ y ออกมานะครับ ดึง y ออกมาเหลือ x ดึง y ออกมาอ้าวเหลืออะไรล่ะ เหลืออะไร เหลืออะไร เหลือเลข1เพราะ1คูณอะไรได้ตัวนั้น1คูณ y ได้ y เหมือนเดิม ดึง y ออกมาเหลือเลข1ถ้าดึงไม่เจอก็ตอบ1ไปนะครับ ดังนั้น inverse ของฟังก์ชันก็คืออะไรครับ หาค่า y ไงนะ x ลบ1มันคูณอยู่ใช่ไหมย้ายไปหารจบ นี่คือการหา inverse function โอเค ประมาณนี้ มาดูข้อ 2 ครับ เพื่อให้ความมันขึ้นนะฮะ <laughs> มันมีสัมประสิทธิ์หน้าอะไรครับ หน้า x ด้วยใช่ไหมโอ้โห นะฮะทำไงดีอะ เลียนแบบครับ step เหมือนเดิมครับ2 step นะฮะ step ที่1นะ step ที่1เปลี่ยน y เป็น x เปลี่ยน x เป็น y y เป็น x เท่ากับ 5 อะไรครับ 5y ลบกับ 7 ส่วนด้วย x เปลี่ยนเป็น y ลบ 3 ไปนะครับ คูณไขว้ชึบนะได้ x คูณกับ y ลบ3นะฮะเท่ากับอะไรครับ 5y ลบ7นะกระจายครับ กระจาย x เข้าไปคูณนะครับ ได้ตัวแรกคือ x y x คูณ3ได้ 3x เท่ากับ 5y ลบกับ 7 ไป ฝั่งซ้ายต้องเป็นตัวแปรนะ จะหา y ก็ย้ายข้างนะครับ ย้าย 5y ไปลบแล้วกันนะ ได้ 5y ไปลบ 3x ย้ายไปจากลบย้ายไปบวกนะฮะ แล้วก็ลบกับ 7 ไป ดึงตัวร่วม y ออกมานะครับอ๋อดึง y ออกมาปุ๊บนะ ดึง y ตัด y ทิ้งเหลือ x ดึง y ตัด y ทิ้งเหลือลบ5แล้วกับ 3x ลบ7แปลว่า y ก็จะมีค่าเท่าไหร่ครับ ก็ตัวนี้คูณใช่ไหมวงเล็บนี้คูณย้ายไปหารซะ นั้น y ของเราก็มี 3x ลบ7ส่วนด้วย x ลบ5นี่คือฟังก์ชันของ invert ไปนะครับ โอเคไหมฮะ คือตัวนี้นะ โอเค ประมาณนี้จบ